กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่จอยกำลัง แส่ พอจะแส่บ่ทันแล้ว เต็มเลยนี่นะ
เออ เรียกไปเรียกมันเรียกมาแต่
ว้า
อ้อมหัวป้า
พ่อใหญ่จอยเฮ็ดเวียกอันนี้เวียกพ่อใหญ่จอยว่าซั่นเพิ่นซอยสร้างแส่ <coughs> เพิ่นเป็นคนละเอียดพ่อใหญ่จอย นี่ เฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีพี่น้องเอามือ
มื้อนี้พ่อน้องบิวเฮ็ดแต่เช้าเลย
ลุยแต่เศร้าเลยนะหนึ่ง
กับเช้ามาได้พี่น้องเลย
<laughs>
แดดสอบเลยแล้ว
จักว่าตอนใดคือว่าส่องบ่เห็นมาแล้วบ่เห็นพากันเฮ็ดสนั่นเนาะ เฮ็ดแต่เช้าเลย เป็นจังไดพี่น้องก่อเพิ่นก่อ งามบ่หรือแนวใด มีแต่ผู้ก่องามๆเนาะ
โอ้ มันก็บ่ได้มือตาไปแล้ว
ทำงานน้ำสร้างคนเป็น
<laughs> เสียสร้างแล้วเนาะ
กรรมกร
<laughs> พ่อใหญ่จ้อยก็เบิ่งอันแน่แล้วแล้วก็บ่เป็น
เป็นผู้ใหญ่ต่อยนะ
เพิ่นเป็นแต่แสนอันนี้แล้วก็ผสมปูนค่ะเราเพิ่นไปเฮ็ดน้ำหมู่กับพี่น้องเอ้ย
สร้างเพิ่น
เพิ่นก็เคยไปนำสร้างอยู่แต่เพิ่นเป็นแต่ผสมปูน แม่จะหัวยังแม่ ฮะ เวียกน้องตาลพี่น้องเอ้ยซอยแม่ใหญ่จื้น
เรียก
อ้อมหัว
สร้างเพิ่นเนาะ
ถ้าเฮ็ดบ่ดีแม่ใหญ่จื้นก็ฮ้ายเพิ่นซอยกันแล้วกับหลานเพิ่นสองคน น้องตาลนี่เป็นน้องลูกละสาวพี่น้องเอ้ยลูกละสาวนะน้องของแม่ใหญ่จื้น ลูก น้องหลาของแม่ใหญ่จื้น น้องตาล ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยแสงแดดกำลังออกตอนนี้
ใส่ไปแล้ว
หน้าคือขาวผ่องแต่เช้าแท้ว่า <laughs>
มันถึกเด็กซื่อๆก็เลยคือขาว
แม่นบ
แม่ก็ดำๆคือเก่าแหละ
่ มื้อนี้หน้าคือขาวผ่องแต่เช้าแท้ซะดอก
ของคนของลูกชาวนานะพี่น้องดำแน่นิดหนึ่ง
โอ้ยไผว่าชาวนาเนาะ คือกันนั่นแหละเห็นว่ากันเลย มื้อนี้เพิ่นสิเอาให้
ลงหาวกลางนะเอาตามหาวกลางไปเลย
ถาเบิ่งรุ่นต่อไปพี่น้องคือสิสูงพุ่นแหละ เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าเลย
พอแล้วเนาะตอนนี้เผื่อค้านขึ้นมาอีกเนาะ ยังอะไรอีก
ตัวได้ใส่บงเยี่ยม ตัวน่ะประตูใหญ่เนาะ
แม่น ใส่น้ำต่างเบิดนั่นแหละ
ตัวนี้ก็ใส่ประตูใหญ่ใส่ประตูใหญ่บ่ขังเมื่อน่ะใส่บงเยี่ยมบ่ ตัวนี้ก่อตัวใส่บงเยี่ยมมาแล้วก่อนตัวได้ประตูอันนั้นใหญ่ประตูไหนจะพอใส่น้ำลัง
ตั้งวงกบหรือผู้วงเลย พูดก่อนท่านก่อนก็ได้
เออ
ท่านก่อนก็ได้
อืม
ก่อนท่านนี้เขาต้องตั้งวงกบก่อนใหญ่ใหญ่
บ่ตายเพิ่นแล้วแล้วถาแต่ที่คานล่ะเทคานล่ะก็ตั้งอันปองเอี้ยมบ่นี่น่ะตั้งวงกบเนาะ
แม่นเลย แม่นเลย
โอ
จะไหนมัน้แข็งจังหน่อยจะเข้าไป
โอ้ยคือเตี้ยแท้เนาะ
แล้วเขาจะตั้งวงนี้ใส่นี้
แม่
วงใหญ่ไปพุ่น
แม่ 80นะพอหรือแม่เช้า
ประ มาณสำนี้หลังคาน
อืม
เพราะว่าหลังคานเฮาเทคานน้อยแล้วก็จัง
แล้วก็สิ
วงยาวนี่บอก
สำนี้เลยจังตั้งมองเยี่ยม
แม่เช้า
มันจะขึ้นมาอีกประมาณ 18เซนหรือว่า15
แล้วเดี๋ยว
20 แหละประมาณนี้แหละ
เออ ประมาณนี้เนาะ
แม่นเลย
ประมาณนี้เนาะ
แม่นเลยแม่นเลย
อืม
แม่เหมือนกับว่าจะชื่อแม่เช้า
ต้องใส่เหล็ก
ใส่เล็ก
อืม
เทคันเอ็นใส่เล็กสองอันเลยก็มาเห็นเป็นตรงโซ่ตรงโซ่ตรงโซ่มันเรียนไปเลย
อืมแม่นใส่เหล็กคันบ่ใส่เหล็กก็บ่กล้าเปิดแล้วกลางคืน
เฮ้ยข้างหลังผม
ก็คิดย้านนั่นแหละ
ต้องใส่ให้มันแหละกับบ่ใส่มันยานมันบ่แข็งต้องใส่เล็กให้
อืม พ่อใหญ่จ่อยสิเฮ็ดได้อีแหละ โอ้ย
โอ้
พ่อใหญ่จ่อยเป็นคนตรวจงาน
แล้วก็ผมค้ำแล้วเตียงใหญ่
<laughs> ย่างเลาะไปเลาะมาตรวจงานกับผู้ยังดอกของคนบ่ได้เป็นสร้างเนาะ
โอ้
หมู่ว่าได้กันนั่นแหละ
ต่างแน่กันได แต่กันแน่บนทุกนั้น
<laughs>
เก็บหมดกูก็ไม่จะบอกว่าแป๊กใหม่เด้อบอกก็แล้ว
อ้าวพ่อน้องเดือนพ่อน้องบิวท่านเซยละบาดนี้ <laughs>
โม่คนแล้วใครนั่นเออโม่คอยเอาคนมาได้ ใครนั่นคนแล้วชาวบ้านนี่แหละ
อืม อันนี้แม่ใหญ่ก็ลานทรายพี่น้องเอ้ย ป้าก็ลานทรายเนาะ เอาดีๆเด้อน้องต้าน <laughs> เห็ดกันไก่บ่แม่ กันไก่เขาไปสะเนาะ เพิ่นสิปลูกผักแล้วก็ต้นอินทผลัมนี่แบบว่าเพิ่นว่ากินได้เลยบ่หมากมันน่ะนะ บ่แม่นหรือแนวใด
มันก็ได้แล้วถ้ามันเป็น
เออก็ยันว่ามาตากแห้งตากหยังซะก่อน
บ่เลย
แบบว่ากินได้สดๆเลยได้พี่น้องเอ้ย ต้นอินทผลัม
กินดอกพี่น้องเอ้ยบ่งามบ่งามจักเทื่อ
บ่งามจักเถื่อมันจะจืดว่ะ ในวัดน่ะงามงาม เด้เพิ่นสิปลูกผัก
จะหาของสวย
อันนี้คือต้นไม้อยู่เฮือนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เดมาเฮือนเฮาจนครึ่งหนึ่ง พูดพู
เป็นมือไปใส่ข้าวก้านข้างห้ามถึงบ่ได้ได้
ค้างนี่นะปลูกยังบ่ได้เลย เพราะว่าเขาจะปลูกต้นไม้แล้วมันเดมาเฮงจนสิฮอดหลังคาเฮือน ห้านโลดแหละ เพราะว่าปลูกยังกันมันยากมันงำ อันนี้เป็นไม้เก่าพี่น้องเอ้ย ดีบ่ดีปนกันอยู่นั่นนี่ บ่าวตายสิก่อตัวนี้ต่อพี่น้องเอ้ย ข้าวสวย ก็มัน
ว่าร้านค้าไปมาได้นะ
นี่ ก่อมันเพียงกันแล้วก็เทข้านทีเดียวเลยบ่ เออ ตรงบ่พี่น้อง เบิ่งน้ำกัน เพิ่นก่องามเนาะ พอน้องเดือนน่ะมีแต่ยิ้มโอ้ย อารมณ์ดีค่ะ อันนี้คือพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นแช่น้ำเพิ่นมากองไว้พี่น้องเอ้ย เวียกของเพิ่น
ตัวนี้นี่บอก ให้ปกเยี่ยมตัวนี้
ใช่ปะมันพ่อบ่อนนัดอันน่ะวงกบนะ
ใส่ตัวนี้ บ่ใส่ตัวนี้
บ่พ่อก็เฮ็ดเอา
ใส่ตัวนี้ดีกว่า
บ่ใส่ตัวมันดีกว่า
บ่พ่อก็เฮ็ดเอา
อันนี้ใส่ลูกแก้วเอา
แก้วบ่ตัวนี้พักตัวออกของนอก
ใส่ลูกแก้วเอา แม่น
โอ้บ่มีหน้าต่างเลย
บ่ ไปใส่ ทางนั้น
ไปทางนั้นบ่
เอาอย่ามันบ่พอเห็นอะไร
บ่พ่อก็เฮ็ดเอาวงกบวงเดียวสองวง
มันมีเก้าอัน
เนี่ยยัง
มีเก้าเบิ่งดูไหลเบิ่งดู บ่
วงกบละวงสองวงนี่ไม่ใช่เฉาะยังในวงไอ้ห่า
ได้สิใส่ 1 2 3 4 5
ไม่เขามีอยู่ ไม่เอาไปเขาเห็นเขา
สำหรับ3ห้องนี่หาวงเลยได้นี่
เดี๋ยวก็ซื้อเอาก็ได้วงหนึ่งแสนห้า
ข้างนั้นข้างนี้แล้วก็
โลหะ
นอกหา
หกเจ็ดแปด
<laughs>
นี่
โอ้แม่หัวพักนะเมื่อก่อนละสาวเห็นเราอยากคอน้ำเจ้าเฮาหักลืม โอ้มันรีบพี่น้องเอ้ยหัวผัก ค่านักเลงแท้
จักแม่ค้านักเลงบ่
โอ้ยมาขายของพี่น้องเอ้ย มาไปขายของก็ยังทันตีก็ตีทันขาก็ขาว่าซั่น เห็นมาพี่ยับมาพี่แม่ค้านั่น มาขายยังก็เดี๋ยวนี้นะคือว่านักเลงแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
สบายดีพี่น้องมาหาหลอกขายจากยามมื้อเช้า
<laughs> เพิ่นมาหลอกขายจ้าพี่น้องเอ้ยสิซื้อเลยซื้อได้บ่ซื้อแล้วไปเลยได้ว่าซั่น
ไม่ละพันบ่
บ่ได้สอได้ซั่นแม่ค้านะซั่น
ไม่ 2,000 กีบ จามเอง
<laughs>
ขึ้นมือเลยนะขึ้นได้
พอกันนี่แล้วมันจะจอยมัน
โอ้ยซิมก็ซื้อแล้วเนาะ
หรือพันหรือผีเลยจอยเออส่ง
ลงขึ้นจะว่าไป
<laughs>
ไม่ขึ้นแล้วเงินมาจ่าย
ต่างซอยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เงินมาจ่ายเพิ่น
ซอยกันนั่นแหละว่าที่เฮาไปเกิดขายมักถั่วเพิ่นก็ซอยเฮา
ก็ช่วย
โอ้ไม่ขึ้นแล้วจะไม่
ใบละเท่าไหร่
2,000 กีบ
เฮ้ยเขาอยากอยากโอ้ยตามถั่วปีนะ
ใบละ 2,000 บ่ ใบละ8 บาท
นี่ พอได้คุณมาอยู่สวนผมไปขาย
หน้าขาวผ่องแต่เช้าเลยนะ <laughs>
ว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่เข้า
กำลังสิหนีเขียพี่น้องเอ้ย
จิก่อให้มันเบิดเทือนซะก่อนบ่จังสิเทคาน
บ่ขนาดแข็งแล้วก็เข้าแบบเทคานเลยเป็น
อื
ก่อมาแล้วแล้วก็แกะจากตัวนั้นมาใส่ตัวนี้
มแน่นอนบ่
เพราะเราจังบ่เปลืองแป้นหลาย ซั่นเฮาก็คันเฮาสิเทพร้อมกันบาทเดียวแป้นเฮาบ่พอ
ใครดอกแป้นมีจ้ะเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ด
แป้นบ่มีกับมาเอาจักรมาเฮ็ด
<laughs>
เอาไม้กุ้งได้เห็นกุ้ง ในนา ตอนนี้เห็น
ไม้กุ้งหน้าไม้กุ้งนี่ คันผู้ใดมีหน้าต้นกุ้งหลายๆน่ะบ่ได้งามได้เขาน่ะ
ย่างมันเถอะ
เขาต้นเสือกน่ะงาม พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเด้อสบายดี เบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นสิก่อฮอดสายน้ำมือนี้เนาะผลงานของเพิ่นเฮ็ดละเอียดพี่น้องเอ้ย